แต่นั้นว่าจิตยังอยู่เหนือโลกนะ ที่ว่าเวียนว่ายตายเกิดในจิตนะไม่ใช่กาย กายนี่มันไม่มีอะไรตายแล้วก็แล้วกัน เป็นทรัพย์เป็นดินไป แต่จิตนี่มันไป ไปเกิดเป็นมนุษย์เกิดเป็นเทวดาเกิดเป็นพรหม ไปตามอำนาจของสมาธิ เกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานเกิดเป็นเปรต เกิดเป็นสุรกายไปเพราะจิตทั้งนั้น เป็นอัตโนมัติ แต่นี่เรายังไม่รู้เรายังไม่เห็นเราก็สงสัย สงสัยเนี่ยเป็นเรื่องธรรมดาปุถุชนคนธรรมดาก็สงสัยเรื่องจิต เรื่องวิญญาณเรื่องภพ แต่พระพุทธเจ้าและพระอรหันต์ท่านไม่สงสัย หรือผู้ปฏิบัติธรรม เขาถึงธรรมก็ไม่สงสัย เชื่อมั่นว่าวิญญาณเนี่ยเป็นเรื่องมีจริง เกิดและปฏิสนธิได้จริงเป็นเรื่องที่ลึกลับละเอียดอ่อน ยากที่บุคคลธรรมดาจะรู้ได้ ต้องพระพุทธเจ้าหรือพระ อรหันต์หรือผู้ปฏิบัติเข้าฌาน หรือทุกคนก็รู้ได้แต่ถ้าคงถ้าเรามีจิตที่ละเอียดอ่อนสงบต้องเป็นการฝึกสมาธิ หรือฝึกสติปัฏฐานนี่ก็เริ่มรู้